สวัสดีตอนสายๆ วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน ไปพักโรงแรมที่อยู่ไกลมากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่บางนา เดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปไหนกัน
ดูแล่นไวๆนั่นคือรถหรือเช่นไร
วันนี้วันหยุดถนนโล่งมากเลย วันนี้ไปพักโรงแรมโดยใช้โครงการเที่ยวด้วยกันของรัฐบาล เขาออกให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมให้เงินใช้อีกคนละหกร้อยบาท คุ้มสุดๆ พูดไม่ทันไร รถติดแล้ว นี่คือตัวปัญหารถเสีย
รถฉันมันไม่ดี มาแถวนี้แล้วโน่นเสียนี่พัง
นี่คือโรงแรมที่เราจะมาพักคืนนี้
มากี่ครั้งก็เครื่องรวนทุกที
โทษครับผม เอ่อ โรงแรมเซ็นทราอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตรงไป
ตรงไปนิดนึงอยู่ซ้ายมือนะ
อ๋อซ้ายมือขอบคุณครับ ไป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 
ว้าวโรงแรมอะไรเนี่ย
ทำไมไกลไหมไกลจากกรุงเทพเยอะไหม
กรุงเทพไง
อ๋อนี่กรุงเทพเหรอ ไม่ใช่อยู่ต่างจังหวัดเหรอ
ต่างจังหวัดอะไรโรงแรมจะสวยขนาดนี้
นึกว่าเรามาต่างจังหวัด ตอนนี้เรามาพักโรงแรมในกรุงเทพ
โรงแรมเซ็นทารา
เราไม่มีที่ไปเราเลยมาพักในกรุงเทพ เปลี่ยนที่นอนสองคืน ตอนนี้กำลังนั่งรอเช็คอินเข้าห้องพักอยู่ วันนี้คนเข้าพักเยอะมากเลย วิวสวยไหม
สวยมาก
ภาพที่สวยงามมันดังความฝัน กับรอยยิ้ม
นี่ตกลงว่าเราอาศัยอยู่จังหวัดอะไร
กรุงเทพ
แล้วเรามาพักที่จังหวัดอะไร
กรุงเทพ
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
นู่น
นี่เดี๋ยวก่อน ตอบคำถามก่อน ทำไมเราทำแบบนั้นน่ะ
เพราะว่าจะได้พักง่ายๆแล้วก็กลับบ้านแค่แป๊บเดียว
That's right.
ดื่มกันสักแก้วหนึ่งจะได้ลืม
กินดีๆนะ อย่าให้แตก กินให้หมดแล้วก็วาง
หรือต้องดื่มอีกสักแก้วหนึ่งจะได้ลืมเธออีกแป๊บหนึ่ง
ฟืบ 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 แล้วก็ฟืบฟืบฟืบ ฟืบฟืบฟืบ
เอากลับไม่ได้แล้วมั่วแล้ว เอ๊มั่วแล้ว
มันมั่วแล้ว
แล้วหนึ่งเจ็ดอยู่ไหน
อีกอีกชั้นหนึ่งเป็น connecting
อันนี้หนึ่งหกห้องสวยมากเลย
อยากให้เธอได้มองออกไป ออกไปข้างนอกหน้าต่าง บ้านนี้ ออกไปที่นอกหน้าต่าง
ห้องสวยดีอ่ะ
มีสิ่งที่สวยงาม
โอ้ยสวยมากสวยมากเอากลับบ้าน อยากได้ห้องน้ำอันนี้สวยจังเลยกระจกโค้งสวยมาก
สวยมาก เออจะยอมลงทุนสักสองแสน
ห้องน้ำแบบนี้ใช่ป่ะแต่พอเดินไปปุ๊บเป็นกระต๊อบเลยเงินสร้างแต่ห้องน้ำหมดแล้วอ่ะไม่มีเงินสร้างบ้านแล้ว เราจะขึ้นไปชั้นบนสุดของโรงแรมเพื่อไปดูวิวแล้วไปกินข้าวด้วย
ไปด้วยกัน
เดินเป็นวงกลมเดินไปเรื่อยๆ
ก็ยังวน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 กลับมาอยู่ตรงที่เดิมวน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 เรื่อยไปอยู่อย่างนี้
เดินชมได้รอบเลยค่ะชั้นนี้ค่ะ
โอ้ยวิวดีมากเลย นั่นตึกอะไรครับ
นั่นตึกที่
ตึกใบหยก
แปะโอ๊ตกับ อาม่า
เคยขึ้นไปใช่
แล้วไปกินอาหารบนนั้น
ใช่แล้ว ใบหยก
ก็สยามตรงไหนขวามือไง
อ๋อไอคอนสยามเออใช่ไอคอนสยามสูงสุดเนี่ยที่เมื่อกี้แหลมๆที่ว่านั่น
ใบหยกอ่ะ
เมื่อก่อนเคยเป็นที่หนึ่งก็เขาสร้างใหม่ครับ
ทำให้มันเตี้ยลง
เขาไม่ได้ทำให้เตี้ยลงอันดับหนึ่งเขาก็สร้างสูงขึ้นมาใหม่ไงนั่นไอคอนสยามสูงที่สุดอันดับสองมหานคร
อันดับสามอะไรไม่รู้แต่อันดับสี่
ใบหยกอ่ะเออแล้วก็มีใบหยกนี่ตึกใบหยกสูงเป็นอันดับสี่ของประเทศไทย
ตึกระฟ้าคอยบัง
ตึกสูงที่สุดสี่ตึกของเมืองไทยมีขนาดไม่ถึงครึ่งเมื่อเทียบกับตึกที่สูงที่สุดในโลกนั่นเอาดูเรือเรือเปล่านู่นข้างล่างครับมองนู่นนู่นเรือหางยาวกำลังวิ่งรับคนเหมือนรถเมล์อ่ะแต่นี่เป็นเรือ
เรือหัวยาวหางมันกูด
นั่งเรือหางยาวสื่อวิถีบ้านเรา
เรือหัวยาว หางมันกูด
ห้ามขึ้นลูก
หนูขึ้นไม่ได้ครับนู่นเขาห้ามขึ้นครับหนูขึ้นไม่ได้
ตั้งแต่ตันขึ้นได้
หนูขึ้นไม่ได้
แต่ยังไม่ได้ยี่สิบปีนี่แปดอยู่เลย
ต้องอายุเกินยี่สิบปีครับถึงขึ้นได้ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ห้าสิบสามกำลังขึ้นชั้นห้าสิบสี่ เพื่อมาดูวิวของกรุงเทพนี่ วิวสวยมากๆเลยอ่ะ
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
ด้านหลังตอนนี้สวยมากเลย เหมือนหมอกนะแต่จริงๆไม่ใช่มันคือฝุ่น ตอนนี้ค่า พี เอ็ม สูงมากๆในกรุงเทพ มองมาทางนี้หน่อยนี่ทางนี้ทางนี้
วันนี้นะคือกรุงเทพมหานครของคนไทย
Welcome everybody to Bangkok City.
ตอนนี้พระอาทิตย์กลมบองเลยสวยมาก
Bangkok City Bangkok boy right here. Yeah.
แล้วทำไมสั่งเหมือนกันอ่ะ
มันเป็น welcome drink ไม่รู้จัก welcome drink อีก มันคือของแถมจากโรงแรม
กินเลยครับน้ำ
ใส่แก้วที่ชงเอาไว้ ดื่มลงไปพร้อมน้ำตา
ไปเล่นน้ำแล้วไปเร็ว
จากไป
พร้อมเล่นน้ำยัง ไปพร้อมเล่นน้ำ
มันเย็น
อาบน้ำกันอาบน้ำกัน อาบน้ำเลยอาบน้ำเลย อาบน้ำกัน
เป็นเสือแล้วเป็นหมา
แต่อูครับอันนี้คืออะไร เราไม่ได้กินจริงจัง
ชีสเค้กหนูไม่ชอบหรอกมันเป็นชีสครับมันจะเปรี้ยวๆอ่ะ อร่อยป่ะ ทำหน้าเหมือนไม่อร่อย
อิ่มแล้ว
ตอนนี้กำลังมากินดินเนอร์กันที่ร้านอะไรวะอูโม่ ร้านอะไรนะ
อูโนมาส
อูโนมาส
อะไรอ่ะ หมูครับหมู charcoal
หมูไหม้หมูไหม้
เนื้อของฝั่งยุโรปยังต้องทำความเคารพให้หมูปิ้งเมืองไทยไม่ต้องไปกินหรอกสปาเกตตี้มาเจอผัด
อาหารหลักมาแล้วเตรียมลุย เอาข้าวเหนียวด้วยดีกว่าไหม
อย่ามัวแต่หลงแสงไฟไลฟ์สไตล์ที่มันอินเทรนด์ทิ้งความทุกข์เข็นทิ้งของหน้าบ้านเก่าให้ลาร้างไม่ห่วงคนหลังเฝ้า
มาเดินดูไฟที่เซ็นทรัลเวิลด์ไฟสวยมากไฟระยิบระยับเลย
Yeah, yeah, yeah. เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจากเยอะจนผมปวดขมับ Man she love my drip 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 She said I'm lit Okay. She love my drip
ไปกันได้แล้ว
เดินดูไฟจนเมื่อยมานั่งข้างทางแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเดินหาอะไรมาไว้กินตอนกลางคืนเผื่อหิว
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ
พูดแล้วไม่ออกนะพูดแล้วเลขอะไร
แล้วแปดสี่เก้าเก้า
ไม่ใช่
นี่หกล้านอยู่นี่แล้ว
หกล้านอะไรไม่รู้แหละแต่ตอนนี้เสียไปร้อยแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังกินอยู่บนลอยฟ้าอยู่เลย
จากจุดสูงสุดลงจุดต่ำสุด
มิกเมื่อกี้ยังเทนเดลอยสามพันสี่อยู่เลย
แป๊บเดียวลงไปข้าวมันไก่แล้ว
อาหารญี่ปุ่นหรือเกาหลีไม่ว่าจะอิตาลีก็สู้เมืองไทยไม่ได้
โอ้โหดีจังเลยชอบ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  เฮ้ยเหมือนในนั่นเลยนะ
เขาอยู่ลงกันห้องห้องไหนเนี่ยห้องแอร์ล็อก
เป็นไงดีไหมสนุกไหม ไอ้นี่เขาอีกรอบหนึ่งโอ้ยตายแล้วเอามันใหญ่แล้วเอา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  เป็นไงสนุกไหมสนุกไหม พอแล้วไปแล้วครับไปสนุกกันใหญ่เลย
ฆ่าเชื้อของกินหมดเลย
กินข้าวแล้วก็นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเที่ยวกันในกรุงเทพ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สบายนะ